คนก็เลยจะมาแบบถามทุกคนเผื่อมีใครได้ดูแล้วว่าแบบ ได้ดูกันหรือยัง
เออมีใครไปดูมาวันแรกบ้างอะ
ทำไมข้อแม้เยอะจัง
ก็เผื่อคนที่ยังไม่ดูไง แต่เราสองคนนี้ไปดูกันมาแล้ว
นั่นแหละ ใช่เราสองคนดูในรอบสื่อมาแล้ว
นี่ส่วนตัวนี้ให้10 เต็ม 10เลยนะ อืม คะแนนอ่ะ10 เต็ม 10เลย
แล้วเฮียจะเตรียมให้เล่นมุกอะไรหรือเปล่า
<laughs>
คือแม่ที่มองหน้านี่คือแบบเอ้ยมุกป้าหรืออะไรหมายถึงว่าจะเตรียมให้เล่นมุกอะไรหรือเปล่า
อ่ะเอาสมุกก็ได้ เอ้ยที่ส่วนตัวนี้ได้10 เต็ม 10เลยนะ ส้มปลาน้อยเหรอ
ส้มปลาน้อยเหรอ
เปล่าสไปเดอร์แมน <laughs> หาปะวะ
ไม่น่าหาน่าจะเงียบ
เฮ้ยแต่พระเอกเขาเล่นดีนะ
พี่โตโน่กับครูเต้ยเหรอ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
พี่โตโน่มาดูด้วยนะ
จริงปะ เมื่อกี้พูดเล่น พี่โตโน่เล่นดีมากค่ะสุดยอดเลย
สวัสดีค่ะ ไม่ทันแล้วนะ พี่โตโน่เหม็นว่าจุดจุด ล้อเล่น มันเป็นมุกมันเป็นมุกบอกเลยว่าในหนังฮากว่านี้
จริง นี่คือตัวอย่างว่าฮานะในหนังแบบมีมุกอีกเพียบเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคือแบบ ที่ชอบส่วนตัวเพราะอะไรวะเพราะว่ามุกใหม่เว้ยคือเราเป็นคนที่ชอบแบบชอบดูหนังตลกอยู่แล้วไง เออแล้วพอมาเจอเรื่องนี้แบบเฮ้ยมุกใหม่ก็เลยแบบขำบางมุกแบบไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์ดิ
เออ ใช่ ถ้าอินไว้พี่โตโน่จะเล่นวะพี่โตโน่จะรับปะ
คืออะไร
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มันเป็น
สวัสดี อะไรของคุณฮะสไปเดอร์แมนอะไรของพวกคุณ โอ้ผมอุตส่าห์แบบกำลังยืดเลยกำลังนึกว่าจะชมว่าพระเอกเล่นดีจะบอกว่าไอ้น้อย ปีเตอร์ปาร์เกอร์เฉย
มันเป็นมุกกะจะให้แบบคนรู้สึกว่าเออมันแบบสนุกนะเนี่ย
อันนี้คืออุ้มกับน้องชายเหรอครับ
อันนี้พี่ชายอุ้มเองค่ะ
อ่าพี่ชายครับ
อ๋อสวัสดีนะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อนอฟครับ
ผมเห็น ออฟเหรอ
นอฟครับนอนหนูไม่ว่าง
น็อป อ๋อ น็อปครับสวัสดีครับพี่น็อปเห็นวันนั้นก็ไปด้วยใช่ไหมครับพี่น็อป
ใช่ครับไปฮะไปดูพี่โตโน่ร้องเพลง
ใช่ จริงๆอาจจะเป็นน้อง
อ๋อ
โน่ด้วยมั้งเฮีย
เป็นน้องเป็นน้อง
ใช่ค่ะ
ผมเพิ่ง 27นะ
ใช่ อ๋อครับผม26ครับ
อ๋อโอเคโอเค โอ้โห
ตอบ
เออไม่รู้ว่า หนังเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยยังไม่ได้คุยกับทางทีมงานเลยหวังว่าแต่ก็เห็นหลายคนไปดูนะ อืม
ใช่ อุ้มว่าจะไปดูอีกรอบนึงเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ว่าจะไปเหมือนกัน
ตามไม่ถึงร้อย
ว่าอาจจะไป
ตามกันเองเนี่ย
โอ้โหพี่น็อปผมบนเอาไว้ว่าถ้าถึง100 ล้านเนี่ยผมจะว่ายข้ามแม่น้ำโขงจริง
โอ้ย
โอ้ไปอุ้มส่งเฮียไป
เดี๋ยวไปเจอกันอีกฝั่งนะฮะ
โอเคผมไม่กวนเวลาแล้วดีใจนะครับที่ได้เข้ามาทักทายแฟนๆของ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะที่
น้องอุ้มนะครับ
ไปกัน ไว้เจอกัน
ครับเดี๋ยวไปกินข้าวต่อก่อนครับปีเตอร์บัคเกอร์ไปก่อนนะบ๊ายบายครับ
นี่คือยังไง
อันนี้คือออกไปแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะอันนี้คือพี่ตูโน่ออกไปยัง
ยังกำลังดีเลยอยู่ ออกไปแล้ว แต่อันนี้มันไม่นั่น
อ๋อในนี้มันยังค้างอยู่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวคงหลุดไปมั้งไม่เป็นไรมั้งก็พูดไปเถอะ
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อเหรอ
อืม
โอ้ยมีคนบอกว่าหนังสนุกค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปดูกันแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เออสนุกสนุกบอกกันได้นะไม่สนุกห้ามบอก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เออ
ถ้าสนุกเมนมาบอกกันได้นะคะวันนี้ไปดูรอบแรกอุ้ยขอบคุณนะคะมีคนดูรอบแรกแล้วด้วย อุ้ยมีหลายคนแล้วได้ดูแล้วไปดูรอบสองก็ได้นะคะ
อืม เออเอาจริงๆก็จะไปดูรอบสองเหมือนกันนะ คือบางทีบางมุกอ่ะบางครั้งแบบเราหาแล้วเราไม่ได้แบบใส่ใจตัวหนังเท่าไหร่ไงเออเราไปเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง
ใช่ เดี๋ยวไปดูเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงค่ะ อุ้ยมีบอกว่าโคตรสนุกเลยขอบคุณค่ะ
นี่ชอบฉากไหนบอกกันได้นะ
อืม
แบบว่าในส่วนตัวชอบฉากอุ้มใส่แว่นมาก <laughs> เออเป็นคนแบบ ใส่แล้วแบบเออไทย
มันดูเข้ากับแว่นนี้ดี
เออหน้าตาแบบ โคตรกวนเลยอะแบบเออไทยบ้านดีอะ
ชมแหละ สนุกมาก ไตเติ้ลก็สนุกค่ะ
เอ้ยแต่มีเยอะกว่าไตเติ้ลนะ
ใช่
ในไตเติ้ลก็ฮาแล้วแต่ว่า
เนี่ย ใช่แต่ว่ามุกในหนังคือตอนที่ถ่ายคือเนื่องจากว่าถ่ายมันจบไปนานแล้วเนอะมันก็จะมีลืมๆบ้างว่าแบบเออมีมุกอะไรหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบเออสนุก
แต่เห็นอุ้มว่าแบบถ่ายกับพี่หม่ำเนี่ย ยากใช่ไหมเพราะว่า พี่หม่ำมุกสดตลอด
ใช
ไม่เคย่ตามบทเลยจริงปะ
ใช่คือบทอ่ะมันก็จะมีมุกแค่มาแค่ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอไปถึงหน้างานพี่หม่ำก็จะใส่เพิ่มเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วแบบแต่ละเทคคือพี่หม่ำใส่ไม่เหมือนกันเลย
คือเล่นมุกเหมือนกันสักเทค <laughs> ไอเราก็ทำใจบท
เล่นมุกไม่เหมือนกันสักที
ตามใจรับมุกหนึ่งเวลาจะกั้นขำมุกนี้ดันเจอมุกใหม่ <laughs> เออยากนะ
ใช่ยากยาก นั่นแหละค่ะก็เลยมาชวนทุกคนไปดูส้มปลาน้อยกันนะค่ะค่ะ
เผานักแสดงให้ฟังหน่อยนะลองเผาแบบ ครูเต้ยพี่โตโน่พี่หม่ำอะไรปะ
โอ้ยไม่รู้จะเผาอะไรอะแต่ว่าครูเต้ยอะครูเต้ยคือเป็นคนที่เก่งที่สุดในเรื่องเลย
คือเก่งยังไง
เก่งคือหมายถึงว่าแบบเหมือนไม่หลายๆคนอาจจะเห็นพี่หม่ำเคยพี่หม่ำพี่โตโน่เคยเล่าไปแล้วว่าแบบเวลาเดินอะครูเต้ยจะเดินแบบไม่แกว่งแขนอะ ใน take แรกๆอะในวันแรกคิวแรกที่เจอกันเลยก็คือจะเดินมาแบบแข็งมาก
คือ action นี่เป็นเลย
ใช่แต่ว่าถ้าไม่ action อะก็ปกติ
เดินปกติแต่พอเข้ากล้องปั๊บ
ใช่ ก็คือ หุ่นยนต์
<laughs> ก็คือยังเขินกล้องอยู่ใช่ไหมช่วงแรก่
ใช แล้วพี่โตโน่ก็จะแบบเอ๊ะ จะยังไงดี พี่โตโน่ก็จะมีความแบบเอ๊ะยังไงดีนะกับผู้ชายคนนี้
ก็เผาพี่โตโน่เผาพี่โตโน่บ้าง
พี่โต
พี่โตโน่ไม่เห็นไม่ค่อยมีใครมาเผาพี่โตโน่เลย
เอ อ เขาแบบว่าสุดยอดเนี่ย
อ๋อเขาเป๊ะเลย
เออเขาเป๊ะเลย ไม่รู้จะเผาอะไรเลย แต่ว่าในกองคือสนุกมากนะแบบว่า อาหารคือแบบครบมาก
เห็นว่าพี่หม่ำตำส้มตำได้ the best เลยใช่ไหม
ๆใช่
นี่ตำแบบอีสานจริงๆใช่ไหม
เออคือตอนที่
คือใครพูดอีสานในปีนี้กินเข้าไปนี่พูดอีสานป๋อเลยวะ
นี่มุกหรืออะไร
ไม่มีอะไรหรอก
คือตอนช่วงที่ถ่ายอ่ะอุ้มอ่ะ ตอนช่วงนั้นนะอยากกินส้มตำมากเพราะว่าเหมือนไม่ได้กินส้มตำที่แบบรสชาติเหมือนที่อุดรนานแล้วอะไรเงี้ยจนแบบ
อืม
เออได้กินของพี่หม่ำเนี่ยคือถึงแบบรู้สึกว่าเออโอเคแล้ว
อย่างนี้แหละที่ต้องการ
เอออย่างเงี้ยแหละที่ต้องการ แล้วก็
มีคนถามบอกว่าไม่ถูกหวยน้องอุ้มปลอบใจหน่อย
โอ้ ขอให้ สู้ๆนะคะมา
สู้งวดต่อไปเงี้ย
สู้งวดต่อไปนะคะ งวดนี้ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่นะคะแต่ว่าก็ เอาที่คิดว่าใช่ เนอะอย่าไปซื้อกวาดนะคะ หน้าใสมากเลยขอเคล็ดลับหน่อย โอ้
เปิดไฟสว่างๆนิดนึง
ที่เราจะใช้ไฟแบบแรงๆนิดนึงนะคะไฟก็คืออยู่ตรงนี้เลยอ่ะ มันก็เลยอาจจะแบบดูหน้าใสที่เราเป็นสีใสป่ะ ก็ได้อยู่นะ นั่นแหละเดี๋ยวอีก
สัก
สัก3 นาทีเดี๋ยวอุ้มไปแล้วนะ
ทำไม
ก็
วันนี้รีบ
เพราะว่าเดี๋ยวไปทำน้ำแล้ว
อืม เอ๊ะ
วันปีใหม่นี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ไปเที่ยวกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอุ้มไม่ได้ไปไหนเลย ก็ถ้าสำหรับใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดี ปีใหม่ที่ happy นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เที่ยวกันอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน
ไปอุ้มเล่าเรื่องวันไปงาน วันรอบสื่อหน่อยดิที่ไปดูหนังเห็นแบบว่าขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นแบบวุ่นวายมาก
คือตอนแรกอะทุกคนเหมือนแบบตอนที่ซ้อมก่อนในคอนเสิร์ตอะมันจะมีการ run through คือเหมือนแบบซ้อมจริง
ไม่คือเราไปแต่กี่โมงนะ
เราไปตั้งแต่เที่ยงปะ
11 โมงกว่าเออ
11:30 อะไรเงี้ย ก็กินข้าวกันก่อนเสร็จแล้วก็ไปซ้อมอะ
แต่งานจริงมันเริ่ม6 โมงเย็น
ต้องจริงๆต้อง standby 5:30แต่ว่าพอดีว่าพอซ้อมแล้วทุกอย่างมัน late อะไรเงี้ย ก็คือโลกไปหมดเลย ก่อนหน้านั้นก็คืออุ้มเกือบไปแบบไลฟ์ขึ้นคอนไม่ทันด้วยมั้ง
อืม
เกือบไม่ทันเวลาอย่างเงี้ย
โอ้โหวุ่นวายมากแต่สนุกนะเพราะว่าคนไปเยอะมาก
แต่สนุก ใช่ คนไปเยอะมากแบบเยอะอะไม่คิดว่าทุกคนแบบจะมากันเยอะขนาดนี้ก็เลยดี
แล้วไหนมีใครที่แบบว่าได้ฟังอุ้มร้องเพลงบ้างปะ
<laughs>
<laughs> สักท่อนไหมสักท่อน
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป
เฮ้ย คุณต้องไปเดอะสตาร์แล้วนะ
อุ้ยมีคนบอกว่าชอบเสียงพี่อุ้มร้องเพลงด้วยนะ เฮ้ยขอบคุณนะคะ
เฮ้ย
ดีใจมากเลยอ่ะ
คุณนี่อยู่เป็นนะคะ
อุ้ยดีใจจริง เราแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในเสียงตัวเองเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวจะอัพคลิป YouTube แล้วนะคะทุกคน
เออมีคนมาเม้นบอกเลยว่า YouTube ด่วน YouTube ด่วนคือแบบ
คลิปแรกเลยเปิดเลยที่เนี่ยแหละ เบื้องหลังรอบสื่อส้มปลาน้อยนะคะ
เอ อคือนี่ตากล้องคือไปแล้วแบบถ่ายทั้งวันแล้วก็วุ่นทั้งวันเลย
ใช่ คือวุ่นตั้งแต่เช้าเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตอนคืนวันที่26อ่ะ ก่อนที่จะไปเช้าวันที่27ใช่ไหม ก็เลยคิดว่าทำ YouTube อันนี้อันแรกดีกว่า ก็เลยเช้าปุ๊บก็เลยไปซื้อกล้องก่อนที่จะไปซ้อม
คือซื้อกล้องมานั้นเพื่อไปถ่ายวันนั้นเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือวุ่นมาก แล้ววันนั้นก็คือชาร์จแบตกล้องทั้งวันอ่ะ เพราะว่าพอซื้อใหม่แบตมันยังไม่มี
ต้องชาร์จทั้งวันชาร์จไปถ่ายไป
ชาร์จไปถ่ายไปนะคะ เป็นคลิปแรกที่แบบทุลักทุเลอ่ะ
แล้วมีคนหนึ่งบอกว่าเพลงที่อุ้มร้องอ่ะติดหัวหัวมากเลยอ่ะ
ติดหูหรือเปล่า
เขาบอกว่าติดหัว
โอเค ติดหัวก็ได้
คือติดในหัว
อ๋อ ติดในหัว
คือบอกว่าเออเป็นเหมือนกันคือยอมรับเลยว่าเพิ่งเคยฟัง อุ้มร้องนี่แหละฟังเพลงนี้ครั้งแรกแล้วก็แบบ ทุกวันนี้ก็ยังฟัง <laughs>
แต่เพราะมากนะคะ
คือเพลงมันพอแล้วแบบเมโลดี้เขาแบบ ติดติดหูอ่ะ feel ฟังโดดีดงอ่ะแบบ
ใช่
เพราะเลยอ่ะ
เออติดหูมากคือถ้าใครยังไม่ได้ฟังไปฟังกันได้นะคะ
แบบติด
ชื่อเพลงบุคคลทั่วไปนะคะ ของพี่โตโน่ feat กับ
ลำเพลินพี่ลำเพลิน
ของเพลงของพี่ลำเพลินวงศกรปะ feat กับพี่โตโน่เพราะมากจริง
น่าจะ แล้ว
คือแบบติดหูจริงๆ ทุกวันนี้อุ้มก็ยังแบบติดหูอยู่เลยอะ
นี่เพิ่งขับรถมาก็ยังเปิดในรถอ่ะเปิดฟังอยู่วนอยู่เพลงเดียว
เออ
<laughs> คือแบบ เอาจากออกจากหัวไม่ได้จริงๆ
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะคะทุกคน
เฮ้ยอย่าพึ่งมีคนบอกว่าพี่ชายหล่อ
จะ โอ้โห อะไรขนาดนั้นอะมาอยู่เป็นเดียว
<laughs> ขอบคุณนะคุณตาถึงมากเลย
โอเคก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ happy happy กับปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ ขอให้ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งปวงนะคะ
แล้วอย่าลืมไปดูส้มปลาน้อยด้วยเนาะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ใช่ฝากด้วยนะคะไปแล้ว
สวัสดีครับ